ช่วงนี้เสน่ห์แรงมากๆนะ แล้วก็คนแปลกหน้าเข้ามาในชีวิตคุณเรื่อยๆ โดยเฉพาะหน้าใหม่ๆ อาจจะมีหน้าเก่าๆวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณด้วย เป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่เคยมีสตอรี่เรื่องราวระหว่างกัน หรืออาจจะเป็นลักษณะแฟนเก่าก็ได้ ที่เขาก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ ในขณะเดียวกันคุณก็มีการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะ จะว่ามังกรคบซ้อนไหม <laughs> ไม่ได้เรียกว่าคบซ้อนนะคะ เพราะว่าคุณอยู่ในฟิวชั่นที่มันโสดใช่ไหม คุณจะโสดสนิทหรือไม่สนิทก็ได้ ฉะนั้นความสัมพันธ์ที่คุณ คบต่อนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรที่คุณจะรู้สึกจริงจังด้วยอะ บางคนก็อาจจะลึกซึ้งทางกาย แต่ก็ไม่ได้ลึกซึ้งทางใจอะไรขนาดนั้นนะคะ เอาเป็นว่ามันไม่ได้มีเงื่อนไขหรือกฎกติกาอะไร ในการที่เราจะต้อง ไม่สามารถจะคุยกับคนอื่นได้เลยอะนะ เพราะคุณก็ไม่ได้โฟกัสที่ใครจริงๆด้วยนะคะ คนโสดก็มีเสน่ห์นะ ความสัมพันธ์ใหม่ๆอ่ะจะเข้ามาทางด้านเรื่องของการงานก็ได้นะคะ